สวัสดีค่ะโรสบีบีฟอร์ดหาดใหญ่นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ด PVK หาดใหญ่ในกันค่ะโรสเป็นที่ปรึกษาการขายค่ะ ประจำอยู่ที่โชว์รูมนี้นะคะท่านไหนที่สนใจรถสามารถแวะมาเยี่ยมชมกันได้เลยค่ะ มีรถให้คุณลูกค้าดูทุกรุ่นเลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ ตอนนี้มีข่าวไปค่อนข้างจะเยอะเลยเนาะว่า Ford Ranger นะคะ Ford Ranger มีตัวใหม่จริงไหมนะคะ แล้วก็มีรุ่นใหม่ที่เพิ่มเข้ามามีอะไรบ้างนะคะ ที่คุณลูกค้าอยากรู้ และก็ยังลังเลอยู่ใช่ไหมคะว่าจะเลือกเป็นรุ่นเดิมนะคะ หรือว่าจะรอตัวใหม่ดี เพราะว่า Ford นะคะประกาศออกมาแล้วว่าวันที่ 5 นี้นะคะ จะแจ้งข่าวอัปเดตนะคะ ในการเปิดตัวใหม่ขึ้นมาค่ะ ท่านไหนนะที่ยังสงสัยนะคะว่าว่าจะเลือกรุ่นไหนดีรถ กระซิบบอกนิดนึงเลยนะคะว่าการเปลี่ยนตัวรุ่นรถเนี่ยเครื่องนะคะ เครื่องยนต์เนาะกับเกียร์นะคะ ยังเป็นออโต้10 speed อยู่เหมือนเดิมสำหรับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร แล้วก็รุ่น XLT ยังเป็นเครื่องยนต์ 2.2 อยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่วันแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นนะคะ รถ Ranger ทุกรุ่นรวมทั้ง Everest นะคะ Raptor นะคะ Mustang นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะว่า แคมเปญแรงนะคะ แรงฉุดไม่อยู่จริงๆเลย 0% นะคะ สูงสุด 5 ปี หรือว่าท่านไหนอยากได้ 6 ปีคุยกันก่อนค่ะ นะคะ แล้วก็แบบที่ 2 ฟรีชุดแต่งค่ะ ชุดแต่งนี้ฟรียังไงนะคะ คุณลูกค้าอยากได้แบบไหนล่ะ จัดหนักจัดเต็มไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะแต่งตามที่ตัวเองชอบสไตล์เราเลย รถยินดีแนะนำค่ะ
ที่เห็นอยู่นะคะก็จะเป็นเจ้า Everest Sport ค่ะ สีดำดูเท่ดุดันมากเลยนะคะ ราคาของน้องก็จะอยู่ที่ 1,469,000 บาทค่ะ เราจะมารีวิวชุดแต่งกันนะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นครอบไฟนะคะ สีดำแล้วก็กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเปลี่ยนเป็น FORD สีดำเหมือนกันนะคะ ตัวฝากระโปรงก็จะเป็นคำว่า Everest อันนี้มาจากโรงงานค่ะ มาพร้อมสเกิร์ตหน้านะคะวิกเตอร์นะคะ มาดูซุ้มล้อกันค่ะ ล้อแม็กก็จะเป็นแม็ก 20 ตัวนี้เปลี่ยนแม็กนะคะ เป็นยาง BF All Terrain ค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อ 6 นิ้วมีหมุดสีเงินนะคะดำเงาให้เข้ากับตัวรถค่ะ คันนี้นะคะ น้องดุดันเท่นะคะ เน้นแต่งโทนเข้มสีดำทั้งคันค่ะทำให้หล่อนะคะ ใครขับก็ดูดีค่ะ ตัวสปอร์ตตัวนี้นะคะ น้องมีราคาเบาๆค่ะ พร้อมโปรโมชั่นจัดเต็มแถมชุดแต่ง หรือคุณลูกค้านะคะ จะอยากได้เป็น 0% ก็ยินดีจัดให้ค่ะ มาดูชุดแต่งด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่สเกิร์ตหลังนะคะ มาพร้อมคาดเอวค่ะ สีดำเงาเหมือนกันนะคะ พร้อมครอบไฟค่ะ แค่นี้น้องก็หล่อมากๆเลยค่ะ
แล้วก็แบบที่ 3 นะคะ อยากได้ทั้งชุดแต่งทั้งส่วนลดมาคุยกันก่อนค่ะ รถอยู่ที่ฟอร์ดหาดใหญ่ PVK นะคะหาดใหญ่ในนี้นะ ถ้าไหนสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือว่าจะโทรสอบถามกันได้เลยค่ะ 0816993120 นะคะ ยินดีบริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ โรสบีบีจริงใจใส่ใจดูแลคุณลูกค้านะคะ ยังไงก็โทรมาเลยค่ะฝาก
ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งค่ะ เลือกทั้งหมด แค่นี้ก็ไม่พลาดการอัปเดตแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ